108บางคนเท่าไหร่ ฮะ ที่จริงจากกระดูกเนี่ยเป็นพวกท่ามาจากฤาษีดัดตนนะโยคะอินเดียอะไรของไทยเนี่ยแต่ฝรั่งมันไปก๊อปปี้เดี๋ยวเรามาดูนะเราจะเห็นท่านี้แล้วอันนี้เป็นท่าของไทยๆไหมใครเคยเรียนมาแล้วนะคนรุ่นเก่าๆนี่ไหมเขาก็จะเอาเข่าถ้าเป็นทีมอาจารย์ศรีภัยนี่บางทีจะผ้าขม้ามือมันดึงไม่ทันเขาก็จะเอาตีนถีบใช่ไหมแต่อาตมาไม่ชอบตีนนะชอบมือชอบเข่า ชอบเป็นมวยเข่า เก่งไหมแล้วก็เข่ายันตรงเนี้ย สะโพกแล้ว1 2 3ยกขึ้นมาเลย ลั่นยัง อ๋อลั่นแล้ว <laughs> ยกขึ้น นอนหงายดูสินอนหงายก่อนเดี๋ยวขอเช็คกำลังยกขาขึ้นขาข้างนี้ข้างนี้ อ๋อเอ๊ะเมื่อกี้ข้างไหนข้างนี้นะ ใช้ได้โอเคข้างหนึ่ง ต่างกันไหม มาข้างนี้ข้าง อึ๊บ เห็นไหม 1 2 3โอ้โห นี่น้ำหนักก็ไม่ต้องยกให้แต่มาปล่อยสบาย ลั่นไหม ลองนอนหงายทีหนึ่ง ยกขาขึ้น ออกแรงสู้ เห็นไหม มีแรงไหมเท่ากันเลยไหม เห็นไหมเราเห็นไหมที่ฝรั่งเนี่ยมันน่าจะก๊อปปี้ของเราไปนะที่จริง chiropractic เนี่ยประวัติมันมีแค่ประมาณ131 ปีนะว่าอาตมาเรียนตอนอาตมาเรียน100 ปีพอดีครบ100 ปีประวัติ chiropractic แต่ตอนนี้อาตมาเรียนมา31 ปีแล้วประมาณ131 ปี ถ้าของนวดไทยมีกี่ปีประวัติศาสตร์นวดไทย กี่ปี 600-700 ปีใช่ไหม ฮะแพทย์แผนไทยอะดึงดัดอะไรเนี่ย ไม่มีแพทย์แผนไทยมาเลยอ่ะ เรานอนตะแคงสินะเรานวดกันนวดไทยดึงท่าดัดเนี่ยท่าดัดดึงเมื่อกี้บางทีที่อะไรนะเขาห้ามทำแล้วเพราะว่าอะไรนะ มีหมอโรงเรียนดังเราไม่เคยเอ่ยชื่อดีกว่าเดี๋ยวเสียชื่อเขา เขาก็ใช้ตีนถีบเนี่ยนะ มาถีบไปที่ถีบไปถีบดันถีบอะไรนะ ต่างประเทศอะนะไปถีบเอาซี่โครงตรงไหน ปักดัดไปหักไป คนเจ็บแค่คนเดียวนะไม่รู้ว่าไปฝึกเรียนฝึกอะไรหักปุ๊บท่านี้ตอนหลังเลยถูกระงับสอนเลย แต่ฝรั่งมันเอาไปก๊อปปี้มันขึ้นไปบนเตียงมันแบบ chiropractic เนี่ยไหมมันไปขึ้นบนเตียงปุ๊บมันไปยืนด้านไหน ด้านหน้านี้ใช่ไหมแล้วกลับไปที่เราดัดกันเนี่ยคืบเนี่ยไหมโอ้โหไอเรานอนข้างล่าง ชั่วโมงละ150 200 300มันขึ้นบนเตียงปุ๊บเตียงมันมีระดับสูงระดับต่ำมีก็แก๊กก็แก๊กครักไม่รู้เตียงดังกระดูกดังมันเก็บเท่าไหร่ 3,000 5,000 6,000 10,000 20,000 เห็นไหมไปแล้วลุกนั่งสิ เราเห็นไหมนั่งขัดสมาธิก็ได้ เราเห็นไหมท่าเนี้ยเห็นไหม ท่าอะไรนะมือประสานคอสิ ท่านี้เห็นไหมอันนี้ก็ญี่ปุ่นเอาไปแล้วไหมท่าไทยมีไหมเคยเห็นไหม เหวี่ยงมีใช่ไหมแต่ไอ้ญี่ปุ่นมันไปจับไหมจับมาไป เอาไปเปลี่ยนมือจับมือเห็นไหม ดันไป เป็นท่าญี่ปุ่นละมันไปดัดแปลงเป็นของมันหมดเลยแล้วของไทยบางทีท่าดึงท่าดัดถูกตัดไปทีละท่าละท่ามือประสานที่ทอย เห็นไหมท่านี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ใช่ไหม สะพานโค้งอะไรเนี่ยเห็นไหม บางทีเมื่อก่อนนวดไทยก็มีเยอะไหมฝรั่งหรือว่าญี่ปุ่นมันก็ไปดัดแปลง มันเป็นท่านี้ หรือว่าบางคนก็เอามาจับมืออันนี้ เป็นยูมีโฮยูมีห้ายูมีโฮอะไร พอเราไปใช้ซื่อเขาไม่ได้แล้วอันนี้เขามีลิขสิทธิ์ละ ที่จริงไอ้นวดทั้งหลายเนี่ยที่จริงอาตมาว่ามันเป็นของไทยเนี่ยแต่ฝรั่งหรือว่าญี่ปุ่นมันเอาไปดัดแปลงเอาไปตั้งชื่อใหม่ ตอนนี้อาตมากำลัง อะไรนะดึงกลับมาใหม่เอามาให้คนไทยเอามาช่วยกันเผยแพร่ ว่าของไทยๆแล้วนี่แหละ ต่อไปมันไม่ต้องไปเรียนญี่ปุ่นไปเรียนอเมริกานะ โอเคตอนนี้ กี่โมงละ กี่โมงละ 10:30อ่ะเราจะเอาท่าเมื่อวานนอนคว่ำนอนหงายท่านั่งแล้วก็เก็บตกเอาที่เนี่ยพม่าไทย ตุรกีนะเสริมท่านี้ไปด้วยนะท่าไหนที่ท่าใหม่ก็ให้ช้านิดหน่อยท่าไหนท่าเก่าก็ให้เร็วหน่อยนึง ใครจะเอาก่อน คนนั้นนี่ก่อนนะ อ่ะ ใครเข้าห้องน้ำก็รีบไปนะไม่ทันก็เตรียมมาประกอบเพราะว่าเวลาเรามันไวมาก เตียงมีเพิ่มแล้วนะรู้สึกว่าน่าจะพออยู่ นี่อันนี้กดเลยไหมกดแล้วใช่ไหม แล้วปิดหรือยังปิด